สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับวัยรุ่นทำมาหากินนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่สกุณาฟาร์มนะครับผมนี่ ผมจะพาทุกท่านมาดูนี่นะครับ เป็นบรรยากาศรอบๆสวนผมนะ ใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับผมดู เนี่ยเดี๋ยวจะมาแนะนำให้นะครับ ไอตัวนี้ มันชื่อไองูงินะครับผมนี่น้องแมวผมแล้วก็ไอนะนะครับผมนี่ ไอนะเชื่องนะครับผมเดี๋ยวพามารีวิวเลย ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เอาไว้ทำกับข้าวนะครับผมเป็นห้องครัว พูดง่ายๆก็ห้องครัวนะครับผมแล้วก็มา ตัวนี้เป็นสระน้อยนะครับ ที่ผมขุดไว้ให้เจ้ากำพร้านะครับ เมื่อก่อนผมเลี้ยงควายอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ชื่อกำพร้าผมเลยขุดสระนี้ไว้ให้มัน แต่ตอนนี้ผมขายไปแล้วนะครับสระนี้ก็เลยกลายเป็นของเป็ดแล้วก็ห่านนะครับ ผมนี่ ไปไอ้นะนี่ฝั่งนี้จะเป็นคอกวัวนะครับ ผมคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูคอกวัวนะครับ ผม ตอนนี้วัวเหลือตัวแม่อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมนี่นะครับผม ก็ขายไม่แพงเหมือนกันนะครับ ผมก็เอาหญ้าให้มันกินครับ มันระแวงผมนะ เพราะวันนั้นผมเอาลูกมันไปขายแล้วสองตัว <laughs> นี่นะก็คอกวัววัวก็ส่วนใหญ่ก็จะนอนตรงนี้นะครับ แล้วก็กินตรงนี้แล้วก็กลางวันนะครับ ผมก็จะปล่อยออกมาข้างนอกกลางคืนก็จะเกี่ยวหญ้าไว้ให้มันนะครับ มันจะได้ไม่เหงา ฝั่งนี้จะเป็นคอกไก่นะครับผม นี่ครับทุกคน เล้าไก่ของวัยรุ่นทำมาหากินนะครับผม ไก่ก็เหลือไม่มากนะครับผมเดี๋ยวจะต้องเอามาเรื่อยๆนะครับ หน้าหนาวนี้นะครับผมฤดูหนาวนี้จะต้องมีพร้อมขายแน่นอนนะครับ ตอนนี้ลูกไก่ ฟักแล้วนะครับผมนี่ครับ หน้าหนาวนี้ผมจะต้องมีไก่พร้อมขายให้กับลูกค้านะครับ ไก่ดูกดำไก่เนื้อนะครับ ไก่บ้านนะครับ ผมสวยๆนะครับ มาที่นี่จบที่เดียวนะครับ มีวัวมีไก่มีเป็ดให้นะครับ ผมนี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเล้าไก่เอ้ยแมว แมวไปแล้วนี่นะครับ ก็เหลือไม่กี่ตัวนะ เพราะว่าวันนั้นมี ไอ ชาวบ้านนะเขามาเหมาไปนะครับผมก็เหลือไม่กี่ตัวฝั่งนี้ก็เหลือเป็ดเหลือห่านนะครับผม ก็จะเอามาขายเรื่อยๆนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะมาซื้อไก่หรือซื้อวัวกับผมนะก็ติดต่อมาที่แฟนเพจนะครับผมสอนวัยรุ่นทำมาหากินนะครับผมชื่อนี้ชื่อเดียวนะผมเบอร์โทรของผมนะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า เจ็ด สอง ห้า สี่ สาม นะครับผม ชื่อนี้นะครับผมจะมีใน TikTok มีใน YouTube นะครับผมแล้วก็ ในแฟนเพจใน Facebook นี่นะครับผมก็สอนวัยรุ่นทำมาหากินนะครับทุกคนสามารถ search หาผมเจอได้ทุกที่นะครับผม ซื้อขายกับผมรับประกันนะครับไม่มีปัญหาถ้ามีปัญหารับเคลมตลอดครับผมไม่ว่าจะเป็นไก่เป็ดหมู หรือว่าวัวนะครับผมตอนนี้ผมก็ขายรถมือสองด้วยนะครับก็รับประกันคุณภาพนะครับใครซื้อไปแล้วมีปัญหาก็สามารถเอามาเคลมได้นะครับผมนี่นะครับก็ ทุกอย่าง นี่นะครับ ก็ฝากติดตามวัยรุ่นทำมาหากินด้วยนะครับผมไว้ในอ้อมอกของทุกคน สวัสดีครับ